ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณารูปแบบและรายละเอียดการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ร.9 ณ คลองภักดีรำไพเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ห้องประชุมตากสินชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ครั้งที่ 1 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งการประชุมนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อพิจารณาขั้นตอนสำคัญในการจัดสร้างอนุสาวรีย์ให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติ อาทิ การคัดเลือกพระบรมฉายาลักษณ์สีที่จะใช้เป็นต้นแบบในการปั้น การกำหนดรูปแบบและขนาด การพิจารณาแบบจำลอง และการกำหนดข้อความคำจารึกที่เหมาะสม โดยทั้งนี้พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 จะจัดสร้างขึ้นณบริเวณคลองภักดีรำไพอำเภอเมืองจันทบุรี เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน และเป็นอนุสรณ์สถานให้คนไทยได้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจันทบุรี และคนไทยทั้งประเทศอย่างหาที่สุดมิได้